สวนมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ทุกคนเห็นในตอนนี้ เป็นสวนมะม่วงของป้าแมว ป้าแมวแกเป็นคนขี้เหนียวที่มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วหมู่บ้าน แกรักสวนมะม่วงของแกมาก หากใครมาลักขโมยมะม่วงของแก แกก็จะด่าจนคนที่มาลักขโมยนั้นสำนึกไม่ทันกันเลยทีเดียว ป้าแมวแกเป็นคนที่ทำข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมากหากใครได้ทานฝีมือของแกแล้วล่ะก็ ก็จะถือว่าเป็นความโชคดี ป้าแมวถึงแกจะเป็นคนที่ขี้เหนียว แต่ลึกๆแล้วแกก็มีจิตใจดี โดยเวลาที่แกทำข้าวเหนียวมะม่วงนั้น แกก็มักที่จะทำเผื่อคนอื่นเสมอ แกไม่ค่อยทานอย่างอื่นเลยในช่วงฤดูของมะม่วง แกมักจะทำมันในทุกๆวัน วันหนึ่งป้าแมวได้เสียชีวิตลงเนื่องจากแกป่วยเป็นสารพัดโรค หลังจากที่ป้าแมวได้เสียชีวิตลง ลูกๆของเขาก็ได้กลับมาที่บ้านเพื่อจัดงาน ก่อนที่จะขายที่บ้านผืนนี้ เนื่องจากลูกๆได้ซื้อบ้านแถวๆในเมือง นานๆครั้งจะกลับมาเยี่ยมที จึงไม่มีใครว่างที่จะมาดูแลบ้านหลังนี้ เมื่อเวลาผ่านไปก็มักจะมีเด็กและผู้ใหญ่บางคนเข้ามาเพื่อที่จะมาลักขโมยมะม่วงในสวนของป้าแมว แต่กลับกันพวกเขาเหล่านั้นกลับโดนป้าแมวชวนมากินข้าวเหนียวมะม่วงซะเอง ใครที่พบเจอก็ต่างวิ่งหนีกันแบบสุดชีวิต โดยต่อมาก็มีครอบครัวหนึ่งได้มาซื้อที่ที่ลูกๆได้ทำการติดประกาศขายที่ไว้ บ้านไม้หนึ่งหลังพร้อมกับสวนมะม่วง โดยครอบครัวที่มาซื้อที่ดินผืนนี้เป็นครอบครัวของน้ำขิง พวกเขาเป็นคนต่างถิ่นไม่ค่อยจะรู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติของที่ดินผืนนี้สักเท่าไหร่ เมื่อพวกเขาทำการซื้อขายกันเสร็จ ครอบครัวของน้ำขิงก็ได้ย้ายของเข้ามาอยู่ในบ้าน ในวันรุ่งขึ้น น้ำขิงตื่นมาก็พบกับข้าวเหนียวมะม่วงจานหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะอาหาร น้ำขิงนึกว่าคุณแม่ได้ทำไว้ให้ก่อนที่คุณแม่จะออกไปทำงาน ซึ่งน้ำขิงเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงมากๆ เพราะสีสันของมันช่างน่ากิน ข้าวสีน้ำเงิน สีเขียว และสีขาวถูกจัดวางบนจานอย่างสวยงาม เมื่อน้ำขิงกินเข้าไปเธอก็รู้สึกถึงความอร่อย ความนุ่ม และความมีกลิ่นหอม และในทุกๆตอนเช้าของแต่ละวัน น้ำขิงก็จะได้ทานข้าวเหนียวมะม่วงปริศนาที่วางไว้บนโต๊ะอาหาร จนวันหนึ่ง คุณแม่ได้ทำข้าวต้มวางไว้ให้ ก่อนที่เธอจะออกไปทำงาน เพราะในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของคุณพ่อและคุณแม่ น้ำขิงมีความรู้สึกที่อยากจะกินข้าวเหนียวมะม่วงอีกครั้ง เธอจึงไปเก็บมะม่วงในสวนเพื่อที่จะให้คุณแม่ทำให้กิน หลังจากที่คุณแม่นั้นเลิกงานในตอนเย็น วันต่อมาจากปกติที่มีข้าวเหนียวมะม่วงเพียงจานเดียว ก็เพิ่มมาอีกเป็นสามจาน ทุกคนต่างก็ตกใจว่าข้าวเหนียวมะม่วงเหล่านี้มาจากไหน และใครเป็นคนนำเข้ามาให้ น้ำขิงจึงพูดเรื่องราวทั้งหมดให้คุณพ่อและคุณแม่ของเธอฟัง โดยหลังจากที่น้ำขิงพูดจบ ทุกคนต่างก็พากันกินข้าวเหนียวมะม่วงอย่างเอร็ดอร่อย ตกกลางคืนน้ำขิงรู้สึกเริ่มหิวข้าว จึงเดินออกมาหาอะไรกิน แต่สิ่งที่น้ำขิงเห็นในตอนนี้คือ มีป้าแก่ๆคนหนึ่งกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ในครัว เธอจึงรีบกลับเข้าไปในห้อง เธอเก็บตัวอยู่ในห้องจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น เธอถึงจะออกมา มองดูดีๆแล้วบ้านไม้หลังนี้อยู่ไม่ห่างจากต้นมะม่วงเลย กลิ่นหอมของมะม่วงน้ำดอกไม้ปลิวมาตามสายลมทำให้หอมและชวนหิวตลอดเวลา พอพลบค่ำในวันต่อมา น้ำขิงได้ยินเสียงคนเดินอยู่ภายในบ้าน เธอจึงรีบเดินออกไปดู กลับกลายเป็นคุณแม่ที่กำลังนั่งทานอะไรสักอย่างอยู่บนโต๊ะกินข้าว เธอจึงรีบเดินเข้ามาดู พบว่าคุณแม่ของเธอกำลังกินพวกหนอนและไส้เดือน มีแต่ของที่น่าเกลียดน่ากลัว เมื่อแม่เห็นน้ำขิง แม่จึงชวนมากินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกัน น้ำขิงเกิดอาการกลัวจึงรีบวิ่งเข้ามาในห้อง ปิดประตูและนำผ้าห่มคลุมหัว น้ำขิงเริ่มคิดถึงเรื่องราวต่างๆ ที่เธอรู้สึกว่ามันแปลกๆ ตั้งแต่ที่เธอย้ายเข้ามา เธอรู้สึกเหมือนมีคนคอยจ้องดูเธออยู่ตลอดเวลา สักพัก น้ำขิงก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตู เหมือนว่ามีคนกำลังเดินเข้ามาหาเธอ เมื่อน้ำขิงเปิดผ้าออกมา เธอพบว่าเป็นป้าแก่ๆคนหนึ่งกำลังยื่นจานข้าวมาให้เธอ เมื่อมองดูดีๆแล้วในจานนั้นกลับมีแต่พวกหนอน แมลง สัตว์ตัวเล็กๆ เต็มภายในจาน น้ำขิงกรี๊ดลั่นบ้าน ทำให้ทุกคนที่อยู่ภายในบ้านตื่นตระหนกและรีบเข้ามาหาเธอ คุณพ่อรีบเข้ามาโอบกอดน้ำขิงและถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อน้ำขิงเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณพ่อฟังพวกเขาทั้งสองก็รีบเก็บข้าวของและพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลในทันที หลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครเจอครอบครัวของน้ำขิงอีกเลยบ้านของน้ำขิงก็ติดประกาศขายอีกครั้ง แล้วคุณล่ะชอบข้าวเหนียวมะม่วงจานนี้ของฉันไหม